บรรยากาศ สิไปเบิ่งข้าวอยู่นาครับ ข้าวเที่ยง มาถึงที่นาแล้วครับ ข้าวเหลืองอุยหุย โอ้ย ส่ำนี้บ่ล้มน้องกูแฮ่งล้มพุ้น แหม เบิ่งเอาครับ
หมอบใส่น้ำเลย
หว่านใส่น้ำมันก็จั่งซี้ล่ะ มันสิบ่ออกหน่อแล้วบ่ มันสิเกี่ยวได้ ของมึงยังว่าเกี่ยวได้อยู่เด้
โอ้ ไม่ คันรอดกล้วยเลย กลัวได้ไงเลยนี่
เย้ย อยู่ในน้ำพุ้น เฮ็ดจั่งใดเอา ขนาดต้นน้อยๆ ยังอันนี้อยู่ เบิ่งเอาครับ ข้าว
เขาบ่งาม
บ่ บ่ สู้ของมึงบ่ได้
ของกูปริมาณหนาแน่นกว่า อ๋อ มุนอุ้ยปุ้ยอีหลีตัวละ
เอามุนอุ้ยปุ้ยตัวละ มึงกะเบิ่งอันคนแหน่
โอ้ย
นี่ครับ
โอ้ บรรยากาศสุดยอดเลยครับ โอ้ย ปลูกไม้กูต้นใหญ่
10 บาท 60 โอ้ย ข้าว เป็นได้ค่าปุ๋ยค่ารถเกี่ยวบ่น้อ ข้าวเหนียว อันนี้ข้าวเหนียว อันนี้ข้าวเจ้าครับ บ่ทันได้มื้อเด้อพี่น้อง น้ำมันหลายอยู่ครับ อันนี้คือบ่อกบครับ แต่ไม่มีกบ
สิบ่ยังอยู่อันเลย
บ่อกบเก่า เฮ้ย
เกี่ยวได้อยู่